เฮ้ยแกหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราไปทำอะไรกันดีอะ
เราไปปลูกต้นไม้กันดีไหมแบบช่วงนี้อยากทำตัวเป็นประโยชน์ช่วยโลกอะไรเงี้ย
อืมอากาศประเทศไทยเนี่ยนะร้อนจะตายไปปลูกที่ไหนได้อะต้นไม้อะไรไม่รู้จักสัก
นี่พวกแกฉันมีแอปปลูกต้นไม้เลิศๆปังๆมาแนะนำ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่มันคือแอป EDM รู้จัก
คุณอาจสงสัยใช่ไหมครับว่า PTM คือแอปอะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ ต้นไม้ ดอกไม้ ธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ทุกคนชอบ หากคุณมองหาแอปธรรมชาติตัวจริงแล้วก็ นี่เลย PTM ชื่อ PTM ย่อมาจากปลูกต้นไม้ในชื่อภาษาไทย คุณก็คงเคยเห็นต้นไม้ต่างๆที่คุณผ่านเป็นประจำ ว่าแต่มันคือต้นไม้อะไรล่ะ หรือแม้แต่ดอกไม้สีสดใส หรือจะเป็นสีแบบนี้ล่ะ มันคือดอกไม้อะไรกันนะ บางทีคุณอาจจะรู้แต่ไม่ทั้งหมด คุณคงไม่แยกมันทั้งหมดหรอกจริงไหม เพราะมันมีตั้งกี่สายพันธุ์บนโลกนี้ เพียงแค่คุณนำมือถือของคุณเข้าแอป PTM เลยสิ มันทั้งง่ายและสะดวกใช่ไหมล่ะ สแกนง่ายๆแบบนี้เลย นั่นไง เจอแล้ว มันยำสุดๆ แล้วฉันจะหาซื้อมาได้ที่ไหนล่ะเนี่ย ยุคโควิด ฉันไม่มีเวลาจะหามันหรอกนะ อย่าลืมไปล่ะ แอป PTM ไม่ได้มีแค่นั้นหรอกนะ หลังจากเจอดอกไม้ที่หาบนแอปแล้ว คุณก็สามารถสั่งซื้อมันตอนนี้ได้เลย คุณก็ไม่ต้องไปหาให้มันเหนื่อยแล้วนะ แล้วมันจะดูแลยังไงล่ะ นี่เป็นคำถามที่คนมักบอกว่าใส่น้ำปริมาณที่มากหรือปุ๋ยมากลงไปก็พอ แต่ความจริงไม่เลย ต้นไม้หรือดอกไม้มีวิธีดูแลไม่เหมือนกัน คุณสามารถกดเลือกเมนู My Go เพื่อติดตามการดูแลได้ตั้งแต่ต้นของคุณยังเป็นต้นกล้าจนมันสวยงาม หากคุณชื่นชอบซื้อต้นไม้หรือดอกไม้เป็นประจำ คุณสามารถนำแต้มสะสมไปแลกของรางวัลได้ด้วยนะ ปัญหาคือคุณจะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนล่ะ ไม่ยากเลย เข้า Play Store หรือไม่ก็ App Store ของคุณ แล้วก็โหลดมันเลย ฟรีดาวน์โหลด ขอให้มีความสุขกับโลกสีเขียวของคุณนะครับ